สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพโดยบอลลุ่งเบลลีสค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงชุดเบลลีสช่วยให้สุขภาพดีได้อย่างไรนะคะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าชุดเบลลีสนั้นประกอบไปด้วยผ้านะคะที่เรานำมาตัดเย็บในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ โดยผ้าชิ้นแรกนั้นเป็นผ้าด้านในค่ะที่อยู่ด้านด้านในนะคะ ก็คือผ้า Bio Energy ค่ะผ้า Bio Energy นั้นนะคะจะมีลักษณะเป็นตะข่ายค่ะ เป็นตะข่ายมีรูพุนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยก็เขาจะทำหน้าที่ในการซับเหงื่อ เพราะผ้าตรงนี้จะสัมผัสกับผิวเราโดยตรงนะคะ เขาก็จะทำหน้าที่ในการซับเหงื่อได้ดีค่ะ ระบายออกแห้งง่าย ไม่เกิดความอับชื้น ดังนั้นเมื่อสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะช่วยให้สุขอนามัยในเวลาเราสวมใส่เนี่ยทำให้เราไม่เกิดกลิ่นตัวนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าผ้าเนี่ยเป็นเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิวพรรณของเรานะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะทำให้เรารู้สึกสบายเวลาสวมใส่ค่ะ และผ้าด้านนอกของเรานะคะ เป็นผ้าที่มีรังสีคลื่นรังสีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไฟอินฟราเรดนะคะ ด้วยความที่คลื่นรังสีตัวนี้ค่ะ โดยปกติเขาอยู่อยู่ในแสงแดดนะคะ เขาจะช่วยในการที่กระทบผิวแล้วเขาจะลงไปในผิวหนังชั้นลึกเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยทำให้โมเลกุลน้ำในร่างกายของเรานั้นแตกตัวค่ะ ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ระบบกระแสประสาทต่างๆที่ไปเลี้ยงทั่วอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะดีขึ้นนะคะ เขาก็จะช่วยลดอาการปวดบวมนะคะ บางรายที่ มีอาการปวดปวดต่างๆเนี่ยนะคะ เมื่อสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย อาการปวดก็จะลดลงค่ะ ในเรื่องของผ้าด้านนอกนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังช่วยกำจัดน้ำนะคะ ขจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกายได้ด้วย ดังนั้นนะคะ เราพบว่านะคะ เมื่อสวมใส่ชุดสุขภาพเบลลิสเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ ลูกค้าหลายคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า สุขภาพประเมินจากการอะไรทราบไหมคะ จากการนอนจะนอนได้ดีขึ้น เพราะเขาช่วยในการผ่อนคลายนะคะ จากการที่ทำสิ่งต่างๆนะคะ เขาก็จะทำได้ดีขึ้น รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะคะ แล้วในส่วนสุดท้ายค่ะ ที่ชุดเบลลิสก็จะช่วยให้สุขภาพดีได้ก็คือนะคะ เราออกแบบเพื่อให้ดึงค่ะ มีด้วยการออกแบบตัดเย็บที่เรียกว่า Golden Pattern Design นั้น เราจะออกแบบให้ดึงนะคะ แนวกระดูกสันหลังเนี่ยให้ตรงโดยที่เราต้องใส่ในขณะที่พอเหมาะพอดีนะคะ ไม่แน่นเกินไป ไม่คับเกินไปนะคะ ไม่หลวมเกินไปนะคะ แล้วอยู่ในระดับที่พอดีนะคะ เมื่อสวมใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยตรึงแนวกระดูกสันหลังเนี่ยให้ยืดตรงนะคะ อยู่ในท่าทางที่เหมาะสมค่ะ อยู่ใน เอ่อ position ที่ดี ดังนั้นนะคะเมื่อสวมใส่นะคะเราก็จะพบว่าเมื่อหลังเราตรงแล้วเนี่ยการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายก็จะดีขึ้นนะคะ อวัยวะต่างๆได้รับกระแสประสาทได้รับเลือดไปไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย ฟื้นฟูกลับมาได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดเย็บของเราเนี่ยค่ะนอกจากจะช่วยทำให้สุขภาพโดยเฉพาะกระดูกสันหลังเนี่ยอยู่ในแนวที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะ ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยผลพลอยได้จากการออกแบบตัดเย็บของเราก็คือช่วยให้รูปร่างของเราเนี่ยสวยงามขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราตัดเย็บจากผ้าพิเศษสองชนิดที่เราบอกค่ะ แล้วการออกแบบที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ไขมันของเราเนี่ยช่วยอยู่ในที่ทางที่ถูกต้องได้ ดังนั้นนะคะเมื่อใส่ไปเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในแต่ละคนนะคะ ก็จะช่วยให้นะคะรูปร่างนะคะดีขึ้นได้ค่ะ อันนี้คือในส่วนของชุดเบลลีสที่จะช่วยนะคะให้สุขภาพเราดีแล้วก็รูปร่างเราดีขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้คือคำตอบค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วเราจะส่งมอบข้อมูลที่เป็นข้อมูลสาระดีๆเช่นนี้นะคะ ในตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ